สวัสดีครับพบกับผมปองแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับ คลิปนี้จะเป็นโปรเจกต์เอา ไอ ดี เก่ากลับมาเล่นใหม่นะครับผม เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเวลามีอัปเดตเกี่ยวกับพวกดราก้อนเนี่ย ผมก็จะมีการเออเอามาแบบกลับมาเล่นใหม่หรือเล่นใหม่บ้างในบางครั้งนะครับ ซึ่งตอนนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่าเดี๋ยววันที่ สิบสี่ เดือนเจ็ดเนี่ยก็จะมีคุกกี้ดราก้อนตัวใหม่ชื่อเจ้าตัวลำไยใช่ไหมครับ ก็รอบนี้ผมก็จะมาในทรงของการเอา ไอ ดี เก่ากลับมาเล่น ซึ่ง ไอ ดี เนี้ยนะครับเป็น ไอ ดี ที่เลิกเล่นไปน่าจะ สองสาม ปีได้แล้วนะครับ หลายปีมากๆ ก็คุณคิดดูว่าคุกกี้ใหม่ๆเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยนะแบบ นักปรุงยาไม่มีดอกบัวไม่มี โอ้โห ก็จำได้ว่าสมัยที่ก่อนที่ ไอ ดี นี้จะเลิกเล่นก็เป็นช่วงที่แบล็คเบอร์รี่กับนักสำรวจ meta มั้ง ก็เลยตันสองตัวเนี้ยนะครับ มาเดี๋ยวพามาสำรวจ ไอ ดี นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเลี้ยงจากลำดับเลเวลก็จะมีคุกกี้ epic ตันเนี่ย พอมีอยู่บ้างมันเลเวลห้าสิบเก้าอะเนาะแต่ก็ไม่กี่ตัวไม่ได้เยอะขนาดนั้นตัวใหม่ๆนี่ไม่มีเลยนะครับ เพชรมีอยู่ หมื่นสามพัน เงินมีอยู่ สิบสี่ ล้านนะครับ ไอ ดี นี้เลเวลห้าสิบเก้านะครับ เนี่ยจะพาให้ดูนะครับ คือเพิ่งเข้ามาแบบสดๆร้อนๆเลยครับ มันมีแบบว่ารางวัลแบบอะไรนะ ที่มันเช็คชื่อแล้วมันได้รางวัลกลับมาเล่นอะไรไม่รู้นะครับผม อืม นั่นแหละนั่นแหละนะครับ มารับไปก่อนนะครับ มานะครับอุ้ยได้เพชรมาอีกเท่าไหร่วะเนี่ย สองพัน กว่านะครับ แต่ ไอ ดี นี้เนี่ยผมน่าจะเคยเข้าไปรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมามั้งก็เลยเหมือนมันไม่มีกระดานเช็คชื่อไอ ไอที่มันกลับมาเล่นหรือเปล่าว่าผมจำผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่สาระสำคัญของเรามาก เราเล่นแบบนี้นี่แหละนะครับ มารับมานะครับ ถามว่าเก่าขนาดไหนก็นะรับรางวัลก่อนนะครับ เก่าขนาดที่ว่า ไอ ดี นี้โหมดเนื้อเรื่องน่าจะยังไม่เคยเล่นมั้งเออเห็นไหมเนี่ยโหมดเนื้อเรื่องยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็คือเลิกไปก่อนโหมดเนื้อเรื่องมาอีกนะครับผมโอ้โห ผมบอกเลยว่าผมได้ปั่นโหมดเนื้อเรื่องจนเหนื่อยแล้ว แล้วก็ ไอ ดี นี้ก็คือเล่น เล่นพวกคุกกี้ challenge ตัวเก่าๆไว้เยอะนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับเนี่ยผ่าน diamond ไว้หลายตัว น่าจะเล่นแบบเล่นเอารางวัลเนี่ยเล่นเอารางวัลสุดไปแบบหลายตัวมาก ไม่รู้ว่าจะเหลืออะไรให้ฟาร์มเยอะขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวรอบนี้ลำไยผมจะมาลงหลักปักฐานที่ ไอ ดี นี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมกะว่าแผนคร่าวๆเนี่ยคิดว่าถ้าคนที่เล่นใหม่เนี่ยทำตามได้ คิดว่าเล่นใหม่หรือกลับมาเล่นอ่ะใช้ทำตามแนวทางที่ผมจะเล่นได้นะครับ ผมก็คงจะเอาเพชรอ่ะไปสุ่มคุกกี้หมดเลยนะครับผม โอ้ตอนนี้มี point อยู่หมื่นห้านะครับทำ Legendary ตันใช้ point เท่าไหร่วะประมาณแสนเจ็ดใช่ไหมเพิ่งมียังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และเพชรมีเท่านี้ไหนตัวสุ่มสมบัติไม่มีเลยนะครับ ลูกบาศก์มีอยู่พันพันเจ็ด มา แล้วก็ชิงถ้วยนี่เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โห เลิกไปตั้งสมัยไหนไม่รู้อ่ะ <laughs> เออ มาได้โอ้โหได้กรอบกรอบอะไรไม่รู้มาเนี่ยนะครับ อืม อืม เร่งมานะครับ มา เดี๋ยวผมคิดว่าผมมีแผนว่า ไอ ดี เนี้ยจะทำคุกกี้สลักก่อนก็คือน้องงูนะครับ เออ น้องงูที่จริงสุ่มเลยก็ได้นะเนี่ย มา อันคลิปนี้เริ่มเป็นตอนที่หนึ่งเลยนะ เดี๋ยวพวกโหมดพวกนี้เดี๋ยวผมก็คงไปไล่เก็บนะครับ วิ่งมิตรภาพไม่มีอะไรนะครับ ประชันกิลยังไม่มีกี่เนี่ย แล้วก็โหมดก่อยความทรงจำ ไอ ดี นี้ก็ฟาร์มไว้เกลี้ยงแล้วนะครับ เออ แบบเนี่ยดูดิ หนึ่งร้อยห้าสิบดาวก็ฟิตขนาดไหนอะ <laughs> ฟิตมากนะครับ เล่นจนแบบได้ skin <laughs> อ่า แต่ ไอ ดี นี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น ไอ ดี ที่เคยมีประวัติการเติมมาแล้วนิดหน่อยนะครับ เติมมาน่าจะแบบว่า เจ็ดแปดร้อย บาทเองมั้งนะครับ แต่มันนานแล้วอะนะครับ มันอย่างที่ผมบอกไป สองสาม ปีแล้ว มาเดี๋ยวเราเริ่มหาคุกกี้กันเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราต้องการ ผมต้องการคุกกี้หลายตัวมาก ฉะนั้นผมจะสุ่มหีบสองนะครับ เนี่ยไม่มีเลยสักตัวมีแค่ไดโนเสาร์นะครับ มาเราต้องการน้องสละมาเล่นก่อนนะครับ Let's go นะครับ โอ้โห เปิดมาได้ช็อกบอลนะครับ แล้วก็ของฟรีไม่มีหีบเดียวเองเหรอ บ้านะ มา เอาน้องกระหล่ำไม่เอา ไม่เอาน้องบุบ วี หนึ่ง นะครับ เอาน้องบุบ วี สอง go เออ มาทั้งสอง V เลย เอ้ย ยังมีอีก กดดิ เออ อุ้ย ได้สัตว์เลี้ยงดราก้อนลิ้นจี่ เพื่อ <laughs> ไอดีนี้ไม่ทำลิ้นจี่นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าจะทำตัวใหม่ตอนนี้ทำดราก้อนลำไยดีกว่า รอ มา งั้นเดี๋ยวผมเอาเพชรกดหาเจ้าตัวสละเลยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าโปรโมชั่นมีเท่าไหร่นะ อ่า ฟึบ ปลานะครับ อุ้ย แม่มดออกเฉย ปกติออกยาก โอ้โห ไม่ได้สละเลยเหรอ น้องงู น้องงู เออ มาแล้วน้องงูนะครับ ลุยต่อ อ่า น้องงูไม่เพชรหมดแล้วนะครับ พอยต์ตอนนี้มีอยู่ สามหมื่น นะครับ มาดูพากระเป๋าดีกว่า ดูกระเป๋าง่ายดี มี potion สิบสาม ขวดนะครับ โอเค ผมวิเศษพันหนึ่ง อย่าเรียกว่ามีเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ตั๋ว เดี๋ยวผมคงจะไปเล่นโหมดเนื้อเรื่องแหละ เพื่อเอาเพชรเนาะครับ อืม โหมดเนื้อเรื่องเนี่ย มีให้ฟาร์มเยอะนะครับ challenge สมบัติไม่เล่นเลยเนาะ เพราะว่าไม่มีสมบัติใหม่เลยนะครับ โอ้โห เหนื่อยหาคุกกี้ไม่พอนะ ต้องมาหาสมบัติ เอ้ย ลืมพาให้ดูสมบัติเลย ดูสัตว์เลี้ยงด้วยอะ ไหนๆพาดูแล้ว เอาให้ดูละเอียดเลย ลำดับเลเวลนะครับ อ่า นี่นี่นี่ โอ้ นี่ไอดีสมัยแตงกวาไอแซนด์วิชเหรอเนี่ยนะครับ โอเค ผมก็จำไม่ได้นะ ไอดีนี้สมัยไหนนะครับ นานมาก มา อ่า ประมาณนี้ มีเยติเลเวลเก้าเลยนะ ไม่ได้ใช้อยู่ดีอะ สมบัตินะ สมบัติ แต่สมบัติอะ ไอดีนี้สมบัติค่อนข้างเต็มมากๆอยู่แล้วนะครับ อืม ดูจากลำดับล่าสุดดีกว่า โอ้โห สมบัติม้าก็ไม่มีนะ มี โอ้โห สมบัติกล้องเลเวลสาม มีสมบัติมันจูโนะกับพอแบบไปวัดไปวาได้ แต่ก็เลเวลไม่ค่อยเยอะนะครับ สมบัติเรียกว่ามีแค่เครื่องยนต์ดีกว่าที่ใช้ได้ นอกนั้นเนี่ยเป็นสมบัติเก่าที่สลักนะครับ ซึ่งสมบัติเก่าไม่ได้ใช้ เอ้อสลักไม่กี่ชิ้นเองนี่หว่านะครับ เนี่ยกี่ชิ้นหนึ่ง สอง สาม แต่มีเครื่องยนต์แล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่เครื่องยนต์อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้นะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบชิ้น สิบ สิบสอง แต่เป็นสมบัติกากหมดเลยนะ มีเครื่องยนต์ดีชิ้นเดียว สมบัติผมไม่นับว่ามีก็ได้นะ ถ้ามีแบบนี้นะครับ เพราะว่าสมบัติกากจริงนะครับ สมบัติเดี๋ยวคงไว้ก่อน คงจะเน้นทำเอาลำไยก่อนของ ไอ ดี นี้นะครับ โอเค ก็มาแชร์ประมาณนี้สำหรับ ไอ ดี นี้ ก็คงไม่ได้ทำคลิปอัปเดตทุกวันนะ อาจจะหนึ่งสัปดาห์อัปเดตทีนึง สองสัปดาห์อัปเดตทีนึง หรืออาจจะแล้วแต่ หรืออาจจะโผล่มาอีกทีก็เลเวลตันก็เป็นได้นะ แล้วผมจะมาเล่าอีกทีนึงว่าทำอะไรบ้าง จริงๆแล้วอ่ะ ถ้ากลับมาเล่นหรือเล่นใหม่เนี่ย มันมีคลิปของที่ผมเคยทำของ ไอ ดี Dragon Linji อ่ะ คุณเล่นตามแบบแผนแนวนั้นได้เลยนะ แผนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ใน Cookie Challenge ตัวนี้รางวัลเป็น อ๋อ เป็นผู้ปาร์ตี้เหรอ ปาร์ตี้ผมน่าจะผ่านได้มั้งนะครับ แต่ตอนนี้มัน candy ตีติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผมว่าหลายๆตัวเรานะผมน่าจะผ่านได้นะครับ แต่ต้องไปเล่นแบบ mission bonus อ่ะ ก็ฟาร์มจนเหงื่อแห้งอ่ะ ผมบอกเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ สู้ๆๆนะครับ กลับมาเล่นหรือเล่นใหม่ก็ต้องขยันหน่อย เรื่องปกตินะครับ จริงๆเล่นอยู่แล้วก็ต้องขยัน เกมนี้มันถ้าขยันก็อยู่ได้ทุกโหมดอยู่แล้ว มามามา เดี๋ยวก็ต้องไปหากิลด้วยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวลำไยมาก็น่าจะปลดล็อกจากโหมดกิลเหมือนกับดราก้อนตัวเก่าๆนะครับ ยังไม่มีกิลเลยนะ มา เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตอนหนึ่งมาอัปเดต ไอ ดี นี้นะครับว่าอะไรยังไง แต่เรื่องเงินไม่น่าจะเป็นปัญหา สิบเจ็ด ล้านเนี่ยนะครับ แล้วก็มันตัว rare น่าจะตันหมดแล้วนะ อืม ตัวเกรด rare ถ้าตัวเกรด rare ตันเนี่ยเงินมันหาไม่ยากนะครับ แต่ถึงแม้ว่า rare จะไม่ตันเนี่ยเงินมันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้น เพราะว่ามันเล่นจะหมดเนื้อเรื่องได้ แต่ก็ใช้เยอะหน่อยนะครับ ขาดเยอะจริงๆเว้ย โอเค ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ